ครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาทายหางบั้งไฟเสือสั่งฟ้านะครับผมเขยวังหินนั่นเองนะครับผมมื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านดอนแดงนะครับผมเอ่อตำบลสาวแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะเฮามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับผมเสือสั่งฟ้าเขยวังหินนะครับผม
อ้าวลุงหลอดมาอีกแล้วครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์สร้างครับได้คิวได้ครับมื้อนี้
ยังบ่ทันฮู้ครับ
ท่านได้ฮู้นะครับผมบั้งไฟเฮาเป็นจังไดมื้อนี้
เหลือแต่หมานนะครับ
เหลือแต่หมานครับ อ่านะครับ ไฟล่าสุดเฮาพาทาเสียที่ไปเนาะ
ครับอยู่บ้านแสน
อยู่บ้านแสนแก้วนะครับลุงหลอดก็เหลือแต่เกิบนะครับ <laughs> อ่าวันนี้มาขอแก้ตัวนะครับผม
ม้วน ม้วนวิ่งกิ้ง
อ่าอ่ามารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ เขยวังหินนะครับผม โอ้ยมื้อนั้นประกาศซื้อบ่หมานซื่อๆดอกเนาะเออ <laughs> ลุงหลอดก็ยังงงๆอยู่ <laughs> อ่ามื้อนี้นะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันครับ เขยวังหินเหลือแต่หมานครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานเขยวังหินรับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ